การหัวจังหวัด ครับในช่างที่มาจากอบจเมื่อสักครู่ขอเชิญหน่อยนะครับ12 เมตรยาว 20 เมตรครับ
เดินเหนื่อย เดินเหนื่อยวิ่งเข้ามาเหนื่อย
เข้ามาครับ เอาไปเลยเข้ามา
พี่น้องผู้ต้องขังที่ดีวันหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ว่าจะแม้แต่รายเดียวนะครับแต่ตอนนี้เราได้มีมาตรการสร้างโรงพยาบาลสนามนะครับวันนี้ทางท่านนายกองค์การบริหาร ครับแค่ แออัดนะฮะ ได้อย่างรวดเร็วเพียงคนเดียวเนี่ย
หมดเลยต้องสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วก็ที่วันที่สุดวันนี้นะครับโอกาสดีมีความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ ก็ทางจังหวัดโดยทางกระทรวงการสาธารณสุขทางผมนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางท่านนายกมโนนะครับนายกองค์การบริหารจังหวัด ที่ท่านได้สนับสนุน นะครับในการขับเคลื่อนงานเรื่องเงินผมว่าไม่ใช่ใจสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนงานก็เพื่อที่จะ ให้พี่น้องผู้ต้องขังเรานะครับ ได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็จะให้ญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้อุ่นใจนะครับว่า ครอบครัวสมาชิกครอบครัวของท่านที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยได้รับการดูแลจาก การเจ็บป่วยกรณีถ้าหากมีการติดเชื้อโควิดนะครับ ในภาพรวมนะครับตอนนี้ท่านนายกองค์การบริหารจังหวัดเนี่ยท่านได้สนับสนุนงบประมาณนะครับในการที่ ทำเรื่องโรงพยาบาลสนามในโรงพยาบาลสนามมันไม่ว่ามีเฉพาะ ตัวโรงพยาบาลนะครับมันต้องประกอบทั้งหมดตั้งแต่หนึ่งเอาเรื่อง อุปกรณ์ก่อนในเรื่องเตียงนะครับเราก็ได้จาก SCG เนี่ยมา100 เตียง แล้วที่สวนพระโล่งอีก50 เตียง นะครับเราก็ปูแล้วก็นี้อย่างที่ท่านนายกท่านพูดถึงนะครับ พื้นที่เราไม่ได้เยอะเราก็ทำเป็น2ชั้น ชั้นละ50 เตียงก็เอา จากศูนย์ฝึกอาชีพนะครับมาดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลสนาม ขณะเดียวกัน เดือนนี้วันที่15 พฤษภาเนี่ยอุตุบอกว่าเข้าหน้าฝนแล้ว แล้วตรงที่โรงฝึกเนี่ยตรงที่พื้นที่กลางเนี่ย มันเป็นที่โล่ง เราก็เลยขอให้ทางอบจ.เนี่ยสนับสนุนให้การทำโดมขึ้นมา เพื่อให้พี่น้องผู้ต้องขังเราเนี่ยนะครับเวลาไปคัดกรองต้องบอกอย่างนี้นะว่าในเรือนจำเนี่ยบางทีที่มันไม่พอ เราก็ต้องเอาที่เตรียมไว้ให้พี่น้องเราไปนั่งรอคัดกรองกรณีใครที่ป่วยไม่ได้มากนะคือหมายว่าถ้าป่วยมากเนี่ยที่เรือนจำดูแลไม่ได้หรอกมันต้องใช้ห้องความดันลบอันนี้เราจะส่งไปที่โรงพยาบาลสุโขทัย นะครับซึ่งทางสาธารณสุขเนี่ยโอเคแล้วส่วนที่เนี่ยอาจจะดูอาการแล้วไม่ได้เจ็บป่วยมากนะครับให้นอนพักสัก 14 วันก็คือ2 อาทิตย์นะครับให้พัก14 วันหรือถ้าเราคิดว่า14 วันน้อยไปก็อาจจะให้พักมากกว่านั้นตามเกณฑ์ก็คือไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับ